สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เลี้ยงงัวครับ เลี้ยงงัวอยู่ทุ่งครับ อากาศก็ยามกลางเว็นฮ้อนฮ้อนครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ช่วงแลงๆแล้วครับ แดดอ่อนแล้วก็บ่ฮ้อนปานใดครับ งัวก็กินหญ้าอยู่ครับ กินหญ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ เลี้ยงอยู่ทุ่งอยู่ เดี๋ยวนี้ก็แถบชุมชนก็บ่ขึ้นจักเทื่อพี่น้อง จักมันเป็นอิหยัง เขาไปเช็คเบิ่งหลังบ้าน หลังบ้านนั่นยูทูบพี่น้อง บ่ขึ้นจักเทื่อ เข้าไปในรูปมัน ช่องรูปโปรไฟล์นะพี่น้อง เดี๋ยวนี้รออยู่ ได้เฮ็ดได้ก็ 1,000 คน 1,100 คนละพี่น้อง ยอดวิวก็ ยอดชั่วโมงก็ประมาณ 300 อยู่พี่น้อง 340 อยู่ เดี๋ยวนี้ก็ท้ออยู่พี่น้อง ท้ออยู่ จักยามใดบุ นี่แม่นปีหน้าบุพี่น้อง ท้ออยู่แต่ว่าบ่ถอยดอก ท้ออยู่ แต่ว่าก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะ ผู้ใดที่บ่ทันได้ฮอด 1,000 ซับก็เฮ็ดไปเรื่อยเด้อพี่น้อง ให้ฮอดได้เร็ว ชั่วโมงเอาทีหลังก็ได้ 4,000 ชั่วโมง บ่ยาก เฮ็ดไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง สู้ๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้ว สวัสดีครับ